สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Seiko Dolce รหัส SACM 171 เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาตระกูล Seiko Dolce เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่คนอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันนะครับ เพราะว่าจะมีขายหลักๆเนี่ยก็ในญี่ปุ่นนะ แล้วก็ถ้าเกิดมีร้านในไทยเนี่ยแบบมีการนำเข้ามาเนี่ยราคามันก็จะค่อนข้างสูงนะครับ สูงเกินกว่าที่คนจะรู้สึกว่าเฮ้ย Seiko มันมีนาฬิกาหน้าตาเรียบๆแบบนี้แต่ว่าขายราคานี้ด้วยอยู่แล้วเนี่ยนะครับ คนก็อาจจะเลยแบบไม่ได้ซื้ออะไรกันมากนะ แต่ต้องบอกว่านี่คือหนึ่งในซีรีส์ที่มีความใกล้เคียงกับ Grand Seiko ที่สุดเรือนหนึ่งของแบรนด์แล้วนะครับ เพราะว่าหลายๆองค์ประกอบของเขาเนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดีแบบถ้าเกิดเราไม่รู้story มาก่อนเนี่ยเราก็อาจจะมองข้ามเรือนนี้ไปโดยง่ายนะ แต่พอเราได้รู้เท่านั้นแหละ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคือหนึ่งใน line up นาฬิกาที่น่าใช้งานที่สุดเรือนหนึ่งของ Seiko เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีดียังไงผมถึงได้ซื้อมานะ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆลองดูหน้าปัดกันก่อนเลย ตัวหน้าปัดเราก็จะเห็นว่าเป็นหน้าปัดแบบเรียบๆเลยนะครับ ดูแบบไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวา แล้วก็ไม่มีอะไรโดดเด่นมากนะ แต่ว่าด้วยความเรียบง่ายแบบนี้แหละนะครับเขาก็ไปเน้นที่detail การผลิตที่มันสูงมากๆแทน อย่างตัว marker เนี่ยก็จะเห็นว่าเป็น marker เล็กๆนะครับ มีความเพรียวบาง ดูแบบคมชัดสันชัดนะครับ รอบๆเนี่ยก็วางแบบง่ายๆเลย อันนี้ยังไม่มีอะไรมากนะ แต่ว่าที่มันเป็นไฮไลท์เนี่ยก็คือเรื่องของเข็มนะครับ คือเข็มเนี่ยมันจะเป็นสไตล์ Dolphin Hand ซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่า เอ๊ะมันก็มีนาฬิกาที่ใช้ Dolphin Hand กันอยู่เยอะนะครับ ไม่ได้ดูแปลกตาอะไรนะครับ เข็มมันก็แนวๆนี้กันเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าเรือนนี้เนี่ยมันจะเป็นการขัดที่แบบมันขัดมาคมกริบเลยนะครับ การขัดเนี่ยอีกนิดนึงก็แบบจะเป็นพวก Grand Seiko แบบพวก Plisat ตัวเทพๆแล้วนะครับ คือเรียกว่าในงบประมาณหลักพันเนี่ยผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นเข็มที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอแล้วนะ ทั้งความเงาทั้งระนาบของตัวเข็ม แล้วก็ความเนี้ยบความเรียบนะครับ ถือว่าทำได้ดีเลย แต่แน่นอนมันอาจจะยังแบบเทียบชั้น Grand Seiko ตรงๆไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากได้feeling เข็มคมๆ เข็ม dolphin ชัดๆแหลมๆอ่ะ อันนี้ลองใช้งานกันก่อนได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปซื้อ Grand Seiko ทีหลังอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็สกรีนมาเล็กๆ เลยคมๆชัดๆนะครับ ซึ่ง texture ของเรือนนี้เนี่ยสังเกตดูว่าเขาก็จะมีแบบเหมือนแบบเป็นกระดาษจุดเล็กๆ ละเอียดละเอียดนะครับสไตล์ญี่ปุ่นมากๆเลยอ่ะเป็น texture ที่ดูมีคลาสมากๆนะครับไม่ได้หวือหวามากเกินไปนะแต่ว่าก็ไม่ทำให้หน้าปัดมันเรียบมากเกิน เวลาหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยจะเห็นแบบตุ่มๆเล็กๆนะครับความขรุขระอยู่บ้าง แต่ว่าเวลาในการใช้งานทั่วไประยะปกติเนี่ยก็จะเห็นเป็นหน้าปัดขาวๆนวลๆเลย ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง detail ที่เรือนนี้ทำได้ละเอียดดีมากๆเลยนะครับ หน้าปัดก็คือแบบโอเค เรียบ clean ดู classy ดูมีรสนิยมมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีdetail อะไรมาก แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีชื่อ Collection Dolce มาไว้แบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับหน้าปัด ส่วนต่อมาที่อยากพูดถึงก็คือเรื่องกระจกนะครับ กระจกเขาเนี่ยก็ใช้เป็น Sapphire Crystal นะครับ แล้วก็เคลือบ Anti Reflect Coating มาให้ด้วย ซึ่ง Seiko เองก็มีแค่ไม่กี่รุ่นนะครับ ที่แบบราคายังไม่เกินหมื่น แล้วก็ให้กระจก Sapphire มา ซึ่งเรือนนี้ก็เป็นหนึ่งในเรือนที่ให้มาด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยในการใช้งานระยะยาวเนี่ยก็หายห่วงนะเรื่องการกันรอยขีดข่วนอันนี้ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนต่อมาที่เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเรือนนี้เนี่ยก็คือเรื่องของตัวเคสนะครับ เคสเขาเนี่ยจะมาแนวแบบบางๆเลยนะครับ คือแบบทรงเดรสมากๆนะ มีความเพรียวสุดๆนะ ขาแล้วก็ยื่นมาแบบยาวๆนิดนึงแบบนี้ แต่ว่าด้วยความที่มันเล็กอะ่ะ มันก็ไม่ได้มีความกางอะไรหรอกนะครับ มันก็ดูแบบ slim ดูมีความ dressy มากๆ แล้วก็ finishing เนี่ยขัดเงามาทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นการขัดเงาที่มีการเคลือบ Dye Shield มาด้วยนะครับ คือ Dye Shield เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเวลา Seiko เอาไปเคลือบบนนาฬิกาที่ขัดด้านมา มันจะทำให้นาฬิกาขัดด้านอ่ะดูมีความเงาแวววาวแบบสู้ขัดเงาได้เลยนะครับ ทั้งที่ texture เป็นซาตินนะ แต่ว่าพออันเนี้ยเขามีการเคลือบ Dye Shield มาบนนาฬิกาขัดเงาอยู่แล้วอ่ะ มันก็แบบยิ่งเงามากขึ้นไปอีกนะครับ คือแบบสะท้อนแวววาวเล่นแสงได้ดีสุดๆนะ เป็นนาฬิกาเดรสที่แบบดู dressy จริงๆนะครับ แล้วก็พอมันมาอยู่บนนาฬิกาที่มันทรงบางๆแบบนี้ มันก็ยิ่งแบบเสริมความเป็นนาฬิกาหรูๆให้แบบเรือนนี้ได้ชัดเจนมากขึ้นด้วยนะครับ เม็ดมะยมเนี่ยก็มีการแบบวางเหมือนเป็นอัญมณีสีดำๆแบบนี้มาด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นพวกหินสังเคราะห์นะครับ ไม่ได้เป็นอัญมณีมีค่าอะไรของจริงนะ แต่ก็ทำให้ดูมีค่ามากขึ้นเยอะนะครับ เหมือนกับนาฬิกาฝั่ง Swiss พวก Cartier Tank อะไรแบบนี้ ก็เป็นดีไซน์ที่ดีมากนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์เนี่ยก็คือตัวเครื่องของเรือนนี้นะ ตัวเครื่องอ่ะแน่นอนว่าเพื่อนๆเห็นเข็มมันกระดิกอ่ะมันก็คือเครื่องควอตซ์นะครับ ดึงเม็ดมะยมออกมาเนี่ยสามารถตั้งค่าได้เลยนะ แล้วก็ snap กลับเข้าไปก็เดินต่อง่ายๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเครื่องของเขาเนี่ยเป็นรหัส 8J41 ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นรหัสที่ปกติจะหาดูได้ยากบนนาฬิกา Seiko ที่ราคายังแบบไม่ได้แพงมากนะครับ คือเครื่อง 8J41 เนี่ยมันเป็นเครื่องที่เดินตรงมากๆ ด้วยการที่เขาใช้แร่ควอตซ์ที่คุณภาพสูงแบบระดับสูงแบบจัดๆเลยนะครับ คือเรียกว่าใกล้ๆกับพวก Grand Seiko เลยอะดังนั้นเนี่ยความคลาดเคลื่อนของเครื่องควอตซ์เรือนนี้นะจะอยู่ที่ประมาณบวกลบ 10-15 วินาทีต่อปีนะครับย้ำว่าต่อปีนะปกติเครื่องควอตซ์ดีๆเนี่ยคือมันอาจจะได้ประมาณสักบวกลบ 10-15 วินาทีต่อเดือน อันนี้ก็คือดีมากๆแล้วนะครับหรือถ้าเกิดแบบเป็นเครื่องควอตซ์เกรดทั่วไปเนี่ยอาจจะแบบลบ1วินาทีต่อวันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ว่าอันนี้คือทั้งปีอ่ะคลาดเคลื่อนไม่เกิน10วิอ่ะเท่ากับว่าเวลาผ่านไป10ปีนะครับมันยังอาจจะเดินเพี้ยนไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำนะครับ อันนี้คือเป็นอะไรที่มันเวอร์มากๆนะครับ เป็นสเปคที่มันแบบ beyond มากๆอ่ะ ใครที่อยากได้นาฬิกาเรือนเดียวใช้งานยาวๆแล้วเดินตรง ไม่ต้องมาตั้งค่าวันที่อะไรอีกเลยนะครับ เผลอๆเนี่ยสายอาจจะเน่าก่อนนะครับ เปลี่ยนสายบ่อยกว่าการมาตั้งเวลาให้มันตรงอีกอะไรประมาณนั้นน่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่แบบมันเทพจัดๆเลยนะครับ สุดยอดมากๆ ส่วนขนาด case size ก็มาแนวเล็กๆเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 33 มิลกลางๆ 33.5 อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ความบางอยู่ที่ 5.4 มิล ส่วน lug to lug อันนี้เล็กแน่นอนนะครับ ออกมาประมาณ 39 มิลเท่านั้น น้ำหนักไม่ต้องพูดถึงนะครับ มาอย่างเบาแน่นอนนะครับเนี่ย 25 กรัมอย่างกับนาฬิกาพลาสติกนะครับ อารมณ์เหมือนกับใส่ Swatch นาฬิกาสายซิลิโคนเลยอ่ะ คือเบาเวอร์แล้วก็สายหนังเนี่ยก็เป็นสายหนังจระเข้แท้นะครับ ซึ่งเป็นจระเข้สายพันธุ์เคแมนนะครับ ก็จะมี texture ที่แบบลายโหดๆดิบๆหน่อยนะครับ ไม่ได้มาเป็นแนวแบบ เรียบๆแบนๆเหลี่ยมๆเหมือนกับที่เราคุ้นเคยนะ อันนี้ก็จะเพิ่มความเดรสความหรูหราให้กับนาฬิกาได้แบบสุดๆเลยนะครับ texture เวลาจับด้านบนเนี่ยจะแบบมีความตะปุ่มตะป่ำแล้วก็รู้สึกถึง texture ของจระเข้ได้ดีมากๆนะ ฝั่งเนี้ย buckle ก็ยังดูแบบมีคลาสเลยนะครับ ดูคลาสสิกดูสวยมากๆ แล้วก็สังเกตดูว่าสายเขาเนี่ยจะไม่มีการเย็บด้ายเลยนะ จะเป็นการอัดกาวแล้วก็พับขอบเก็บไว้ด้านหลังแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็แบบเป็น texture คล้ายๆสักหลาดสีดำซึ่งก็แบบโหใส่สบายมากเลยนะครับ อันนี้ สุดยอดจริงนะครับ แล้วก็ฝาหลังจะปิดมาเรียบๆเลยนะครับ มีตัวรหัสบอกว่านิดหน่อย แล้วก็มีสเปคการกันน้ำแบบไม่ระบุตัวเลขนะครับ ก็ตีว่า 3 บาร์ อย่าไปโดนน้ำเลยนะครับ เลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีกว่านะ ด้านล่างก็ made in Japan เลยประมาณนี้นะครับ ภาพรวมถือว่าเล็กเบาบางใส่สบาย แล้วก็ดูหรูดูแพงสุดๆ อ่ะ ลองขึ้นข้อกันเลยนะครับ ข้อมือผม 5.5 นิ้วหรือ 14 เซนเนี่ย รูเนี่ยผมใส่รูรองสุดท้ายนะ อันนี้แปลกใจเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าจริงๆนาฬิกา 3.3 มิลน่ะ มันควรจะทำมาเผื่อคนข้อมือแบบ 4.5 นิ้ว 5 นิ้วถ้วนอะไรแบบนี้นะครับ แต่อันเนี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆข้อมือประมาณแบบ 5 นิ้วถ้วนน่ะใส่รูสุดท้ายนี่จะแอบหลวมนิดนึงด้วยซ้ำนะ ต้องข้อมือแบบเท่าผมอ่ะ 5.5 นิ้วขึ้นไปอ่ะจะใส่แล้วแบบโอเคกว่านะครับ ดังนั้นอาจจะเป็นเรือนหนึ่งที่ไซส์เล็กจริง แต่ว่าไม่ได้ทำมาเผื่อคนข้อมือเล็กมากๆเท่าไหร่นะ อยู่บนข้อก็ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆ โอ้โห ดูแบบ classy มากๆนะอย่างเงี้ย เวลามองมาแต่ไกลนะครับ ใส่แบบไปทำงานหรือว่าใส่อยู่ใต้แขนเสื้อเชิ้ตอะแล้วเวลามันหมุนขึ้นหมุนลงเนี่ย มันจะมี texture ของพวกสายหนังจระเข้เงาเงาวาวๆสะท้อนขึ้นมานะครับ ดูมาจากด้านนอกก็แบบโอ้โหดู มีการเล่นแสงของตัวสายเงาๆนะครับ หน้าปัดเรียบๆเข็มแบบแหลมๆเพรียวๆเป็น dolphin hand คือแบบโอ้ฟินจัดนะครับเรือนนี้ลงตัวมากๆนะครับ คือต้องบอกว่าทีแรกผมไม่อินเท่าไหร่เพราะว่าผมค่อนข้างจะแบบรู้สึกว่ามันแพงอะ่ะ คือมันเป็นนาฬิกาหน้าตาไม่มีอะไรเลยบางๆ เป็นเครื่องควอตซ์เนี่ยนะ มันจะมาขายแบบราคาใกล้หมื่นแบบเนี้ย ผมว่ามันไม่ค่อยแบบ make sense แล้วก็ไม่ได้น่าดึงดูดเท่าไหร่ แต่พอได้มาลองใส่ใช้งานบนข้อมือนะครับ ความเบาระดับนี้นะ แล้วก็ finishing ตัวเรือนแบบนี้ ตัวเข็มแบบนี้ แล้วก็คุณภาพสายแบบนี้ แล้วก็พอมารู้ว่าตัวเครื่องเขาอ่ะมันเป็นเครื่องระดับ high grade มากๆอ่ะ ระดับ top จริงๆอ่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องควอตซ์อ่ะ ก็เรียกว่าเป็นเครื่องควอตซ์ระดับ Grand Seiko เลยอ่ะ ก็ยิ่งแบบทำให้อินกับเรือนนี้มากขึ้นไปอีกนะครับ ดังนั้นก็เลยต้องยอมรับเลยว่านี่คือหนึ่งใน Seiko ที่ราคาต่ำหมื่นที่แบบเป็นแนว dress watch นะ ที่น่าสนใจที่สุดเรือนหนึ่งของ Seiko แล้วก็ว่าได้นะครับ ใครที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยผมอยากแนะนำให้ไปดูที่ Bic Camera เนี่ยไปลองเดินเดินด้อมๆมองๆดู แล้วก็เป็นไปได้ก็ซื้อกลับมาเถอะนะครับ เพราะว่านี่คือหนึ่งใน Seiko ที่ใกล้เคียงกับคำว่า Grand Seiko ที่สุดในงบประมาณต่ำหมื่นนะคือแบบแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะเจออะไรแบบนี้บ่อยๆนะครับซึ่งมันก็จะมีเรือนอื่นๆด้วยแหละนะครับเป็นหน้าเลขหน้านู่นหน้านี่แล้วก็มีไซส์เล็กลงกว่านี้ด้วย แต่ว่าผมอะมองว่าตัวนี้คือแบบหนึ่งในเรือนที่มันดูเป็นยูนิเซ็กที่สุดละ แล้วก็ใส่ใช้งานได้ง่ายแล้วก็คล่องตัวที่สุดละนะครับ คือผู้ชายใส่ก็จะไม่ได้เขินอะไรมากนะ ใครที่สนใจก็ลองไปเลือกกันดูได้นะครับ ส่วนเรื่องการเปลี่ยนสายเรือนนี้เนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่า Lug size ประหลาดมากเลยนะเพื่อนๆ อยู่ที่ประมาณ 17 มิล ซึ่งแบบผมไม่มีสาย 17 มิลน่ะ ดังนั้นใครที่กะว่าจะซื้อไปแล้วเอาไปเปลี่ยนสายเยอะๆเนี่ยก็ต้อง plan กันไว้ดีๆเลยนะครับ อาจจะซื้อสาย 17 มิลไว้ตอนที่แบบซื้อนาฬิกาเรือนนี้พร้อมกันเลยก็ได้นะครับ ก็เวลาเราซื้อใน Bic Camera พวกนี้มันจะมีแผนกสายที่แบบมันมีไซส์ทุกไซส์ให้เราเลือกซื้ออยู่แล้วนะ ก็ลองไปเลือกซื้อกันได้นะครับ ราคาก็อย่างที่เคยดูไว้ในคลิปที่แบบพาไปทัวร์ Bic Camera นะ 40,000 กว่าเยนนะครับ คูณเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ประมาณ 9,000 ไปปลายๆอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าในไทยมีร้านเอามาขายบ้างนะ แต่ว่าราคาอาจจะแบบหมื่นกลางเกือบเกือบ20,000 แบบเนี้ยซึ่งอาจจะแพงไปหน่อย ผมว่าบินไปซื้อญี่ปุ่นเองอ่ะก็ make sense กว่านะ ราคาย่อมเยากว่าเยอะเลยนะครับ เข้ามาก็ไม่โดนภาษีอะไรด้วย เพราะว่ามันต่ำกว่า 20,000 บาทอยู่ละ ยังไงใครที่ไปญี่ปุ่นก็แนะนำว่าแวะไปดูกันได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ